Shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up. Light, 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 light this shit up.
เธอคิดว่าฉันคือเอลีน่างั้นเหรอ ไม่ใช่แกงั้นเหรอ เธอรู้จักฉันได้ยังไง ถ้าใช่ เธอจะทำยังไงต่อล่ะ ฉันเพิ่งจะกำจัดสาวกของประตูแห่งความจริง แต่ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต เขาได้ฝากคำพูดไว้กับฉัน ให้เอามาบอกกับคุณ เขาบอกว่าเขาทำเต็มที่และบอกความในใจที่เขามีต่อคุณ อุ๊ย มันกลายเป็นเรื่องความรักที่เจ็บปวดซะแล้วสิ ขอโทษละกัน ฉันคงแกล้งทำต่อไม่ได้แล้วล่ะ คุณ คุณหลอกฉัน ฉันชื่อวิกตอเรียเอลิซาเบธ ถ้าโดยปกติแล้ว เธอต้องเรียกฉันว่าท่านราชินี วิกตอเรียเอลิซาเบธ ราชินีของอิซาเบล ฉันไม่เชื่อหรอก เธอมันพวกนอกรีต คงคิดว่าฉันยังเป็นเอลิน่าอยู่ใช่ไหม ใช่ สังฆราชอัศวินคาร์ลอส ขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ งั้นนายก็พาสาวน้อยซิเวียกลับไปพักผ่อนซะล่ะ เอ๊ะ คาร์ลอสเหรอ เดี๋ยว คาร์ลอสมาหาเธอจริงดิ หรือว่าเธอคือราชินีตัวจริง คนที่มอบตาให้ฉัน เพื่อที่จะเข้ามาในเมืองนี้ ชิหายแล้ว ดูเหมือนจะเป็นเรื่องแล้ว ท่านซิเวีย เดี๋ยวกับผมจะพาท่านไป ราชินีงั้นเหรอ เป็นคนที่พิลึกเป็นบ้า วิทยาลัยหวังลี่ วิทยาลัยหวังลี่นี้แบ่งออกเป็นหกระดับชั้น นอกจากรายวิชาบังคับแล้ว วิชาที่เหลือสามารถเลือกเรียนได้อิสระ โดยจะประมวลผลการศึกษาหลังสิ้นปี และนำมาเทียบเกรดเพื่อจะได้เลื่อนชั้นเป็นระดับถัดไป เด็กใหม่ทุกคนจะต้องได้รับการพลังแห่งคำสั่งก่อนที่จะเข้าเรียน เฉพาะเด็กที่มีพลังของคำสั่งเท่านั้นที่จะสามารถเรียนที่วิทยาลัยแห่งนี้ได้ เมลวิล อาจารย์ของวิทยาลัยหวังลี่ ถ้าอย่างนั้นฉันก็ต้องไปทดสอบพลังของคำสั่งสินะ ยายบ้ายังโง่ไปหน่อยเลย เธอน่ะถูกรับรองโดยโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์เลยนะ มั่นใจในตัวเองหน่อยสิ พวกเรามาถึงแล้ว อาจารย์ใหญ่เบอร์ต้า ท่านคาร์ลอสและท่านซิเวียมาเข้าพบแล้วครับ เบอร์ต้า อาจารย์ใหญ่ของวิทยาลัยหวังลี่ อาจารย์ใหญ่เบอร์ต้าครับ ผมคาร์ลอสเองไม่เจอกันนานเลยนะครับท่าน คาร์ลอส ฉันจำเธอได้ เธอเป็นศิษย์ของไอ้แก่นั่นใช่ไหม ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเธอเป็นยังไงบ้างล่ะ ผมสบายดีครับ และท่านอาจารย์สบายดีไหมครับท่าน แน่นอนอยู่แล้ว เขาแข็งแรงมากเลยละ ช่วงนี้น่ะยังชอบเที่ยวเตร่ตลอดทั้งปีด้วยนะ คงไม่เจอเขาอีกนานเลยละ ฉันเพิ่งส่งจดหมายไปให้เขาว่าฉันจะไปที่ตงโจอีกครั้ง อาจารย์ของคาร์ลอสเหรอ เป็นใครกันนะ ท่านซิเวียไม่รู้เหรอครับ ครูของท่านคาร์ลอสเป็นนักดาบที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก และยังเป็นสามีของท่านเบอร์ทราอีกด้วย อย่าบอกนะว่าจอมกระบี่ในมือของเขาถือดาบยาวประดับด้วยเพชร ผ่าครึ่งภูเขาและแม่น้ำด้วยดาบเล่มเดียว สังฆราชอัศวินที่แข็งแกร่งที่สุดคนนั้นนะ อาจารย์ดีๆแบบนั้นทำไมถึงเลือกนายเป็นลูกศิษย์กันนะ มีปัญหาหรือไง เธอคือ ซิลว่าใช่ไหมเอะแฮมอาจารย์ใหญ่เบอร์ทราซิเวียครับซิเวีย ฉันแก่แล้วความจำไม่ค่อยดีขอโทษด้วย ฉันเข้าใจสถานการณ์ของเธออยู่นะ ซาวากาถ้าเธอต้องการที่จะเรียนรู้พลังของคำสั่งอย่างเป็นระบบแล้วก็ เธอจะต้องไปเรียนกับเด็กใหม่นะ เรียกผิดอีกแล้ว ฮึสมควร หากเธอต้องการหอพักแล้วก็ ให้เธออยู่ข้างๆทะเลสาบไคลอน เมลสกี้นำทางเธอไปด้วยล่ะ อาจารย์ใหญ่ครับผมชื่อเมลวิล หอพักเหรอ ยะครูใหญ่ ฉันมีที่อยู่อยู่ข้างนอกนะ มีเด็กที่มาจากชนชั้นสูงจำนวนมากที่เรียนอยู่ที่นี่ มันเป็นกฎที่ไม่เคยมีใครละเมิดได้ จะได้ดัดนิสัยแย่ๆของนักเรียนไปด้วย นักเรียนที่อยู่ระดับต่ำกว่า ชั้นที่สามจะไม่สามารถออกไปข้างนอกเป็นการส่วนตัวได้ยกเว้นวันหยุด แต่สถานะสังฆราชอัศวินของเธอนั้นพิเศษ เธอสามารถออกไปได้แต่ต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนอะฮือแปลว่าฉันจะไม่สามารถใช้เงินแบบคนรวยได้อย่างอิสระนะสิ ไปกันเถอะอายจะตายอยู่แล้ว ไม่นะคุณยายโปรดเมตตาด้วย หอพักซีลอน นี่ตึกหอพักเหรอ สูงชะมัดเลย นี่ยายพูดติดอ่าง ตามมาหน่อย ฉันมีอะไรจะถามเธอ คาร์ลอส ถ้ามีอะไรจะพูดก็รีบพูดมาเร็ว ฉันจะรีบไปดูหอพักยายพูดติดอ่าง เธอคิดว่าเธอคือเปโลจริงๆเหรอ ก็ใช่น่ะสิ ทำไมเหรอ